เกษียณมา 5 ปีแล้วปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 6 หลังจากเกษียณแล้วก็ได้ทำงานมาตลอดเป็นโครงการการอำนวยความสะดวกผู้รับบริการหรือ Blue Angel นะเราก็ตั้งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกเนื่องจากโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยมีผู้มารับบริการมาก วันหนึ่งประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คน แล้วโรงพยาบาลเราสถานที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะคนก็ไม่รู้จะไปทางไหนยังไงคิดหารูปแบบที่จะ ช่วยเหลือผู้ป่วยเหล่านี้ เราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกผู้รับบริการอีกอันก็คือเพื่อสร้างคนดีให้กับสังคมนะให้ทุกคนรู้จักเสียสละช่วยเหลือใช้เวลาว่างที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะคะทำแล้วจะได้เกิดความสุขทางใจ นะก็คิดว่าเราทำประโยชน์ให้กับที่อื่นมากแล้วควรจะไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิด คือได้ช่วยเหลือนะช่วยเหลือผู้อื่นมามากควรจะได้ช่วยเหลือคนในชุมชนของเราอะนะกลับมาช่วยเหลือบ้านเกิด ท่านนายกเทศมนตรีตำบลดอนยายหอมก็มาชวนให้พี่เขาไปช่วยทำงานเขาดีมาปรึกษาด้านจะเปิดศูนย์สาธารณสุขชุมชนนะพี่ก็เข้าไปช่วยเริ่มตั้งแต่เขียนแผนให้เดิมเขาเป็นอาคารจอดรถอยู่หลังเดียวเป็นที่โล่งๆเราก็ออกแบบให้เขาว่าอันนี้เป็นการเงินอันนี้เป็นห้องทำฟันนี้ห้องตรวจอันนี้เป็นห้องนวดนะเริ่มตั้งแต่สำรวจก่อนสำรวจความต้องการของชุมชนกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์อะไรทุกอย่างคิดทำให้หมดคนเดียว ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาในวันนี้ด้วยใจจริงๆคนดอนยายหอมน่ารักอยู่แล้วนะ บ้านเรานี่เท่าที่เคยไปเยี่ยมบ้านเป็นเบาความดันกันเยอะมากเลย 80% แล้วก็เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุ มีสมาชิกเรารับตั้งแต่อายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะ ต้องการให้คนได้มาสร้างสามัคคีในชุมชนทุกคนจะต้องได้มาพบปะกันมีเดือนละครั้งนะคะมาช่วยกันพัฒนาวัด ให้ทุกคนได้พบปะสังสรรค์แล้วก็เพื่อเนี่ยได้พูดคุยกันทุกคนจะได้ไม่เครียด ลดความเครียดรู้ว่าคนแก่อยู่คนเดียวเนี่ยยังคิดว่าโอ้ตัวป้าฉันนี่แย่แล้วเดินไม่ได้ปวดขาทำอะไรไม่ได้เราไปพบปะสังสรรค์กันคนนั้นก็เป็นคนนี้ก็เป็นเหมือนกันในเมื่อเป็นเหมือนกันเราก็ถามว่าทำยังไงเราจะได้แข็งแรงไม่ปวดไม่เจ็บเราก็มาชวนกันออกกำลังกายก็ให้ความรู้เข้าไปด้วยเวลาเข้ามาพัฒนาวัดเนี่ย พี่ก็จะแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานเป็นความดันจะต้องทำยังไง ทำให้ชุมชนนี้รู้รักสามัคคีดีขึ้นเยอะเลย โรงเรียนนี้เข้าไปช่วยเป็นกรรมการของโรงเรียนก็ไปช่วยจัด infirm ให้เขาห้อง infirmary แล้วพอซื้อเครื่องมือเครื่องใช้กับของใช้ที่จำเป็นแล้วก็แนะนำกับครูไปด้วยนี่กำลังวางแผนชวนเพื่อนแล้วจะพาไปช่วยตรวจสุขภาพเด็กนักเรียน ก็บอกตลอดตัวเองเจ็บไม่ได้นะเจ็บไม่ได้นะถ้าเจ็บแล้วใครจะมาช่วยเหลือชุมชนถึงมาเป็นพยาบาลเนี่ยนะเพราะว่ามีคุณลุงท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมท่านก็เป็นพระนักปฏิบัติอ่ะ อยากให้เรียนพยาบาลวันข้างหน้าจะได้ช่วยเหลือญาติพี่น้องกับคนตำบลนี้เกษียณไปแล้วอ่ะเราก็คิดว่าเอ๊ะเราช่วยเหลือแต่ญาติเรานะแต่คนตำบลนี้เรายังไม่ได้ช่วยเหลือก็ดีใจนะขอบคุณที่ได้เป็นพยาบาลเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นพยาบาลเราก็คงไม่ไปสามารถจะไปทำงานได้ถึงขนาดนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีไม่กัดไม่กัด
อ่ะ เป็นไงเป็นไง
อ่า มันก็ มันเวลาจะลุกมันลุกไม่ค่อยได้อะมันต้องไม่
ขายังไม่ค่อยมีแรง
ไม่มีค่ะไม่มี
เดี๋ยวให้เดินเดี๋ยวเอาเครื่องวัดความดันมาก่อน
มันลุกไม่ได้นะ ตอนนี้จะลุกไม่ค่อยได้
ต้องช่วย มีปวดหัวมีอะไรบ้างไหมสูงนิดหน่อยนะความดันอะ140ตัวล่าง 90
ก็มีบ้างเล็กๆน้อย
แต่ไม่ถึงก็ต้องกินยาทำอะไร
ๆฮะไม่ได้ไม่เคย
พักผ่อน
เอาตอนหลังเลยจ้ะ
ออกกำลังกายบ้าง ไปนะเดี๋ยวจะไปดูคนเจ็บอีกรายหนึ่งบ้านนู้นนะหายอาการดีขึ้นเร็วๆนะ โชคดีสุขภาพแข็งแรงไปแล้วแหละจ้ะ
ป้าจ้ะ
ต้นเองใช่ไหมเนี่ย
ตนเอง
อกล่องด้วย
ทีมซอยมาให้เอาของ
เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวหน้าวัด
ไปเลยเนี่ยคนนี้ จะแม่มาถึงก็ไม่ได้โอ้โห
มาคุยทีนะเอากลับไปอีก
อ๋อบ้านนี้หนูขอ
หวัดดีอาเงิน หวัดดีจ้ะ
แกเงินไง
จำได้
เขาจำได้ป่ะ
อยู่ตรงนี้อากาศดีเนาะ เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ทำไมเป็นไง
ไม่เป็นไรสบายดี กินอาหารอ่อนๆย่อยง่ายอากาศนี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องนั่น อารมณ์แกก็ดีอยู่แล้ว นะ เอาละเดี๋ยวมีอะไรแล้วมีเวลาจะมาเยี่ยมอีกนะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้ะ ชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นแล้วก็เป็นประชาชนของประเทศชาติถ้าชุมชนดี ประเทศชาติของเราก็ต้องดีด้วยนะคะเราทำให้ทุกคนเรามีความสุขเราทำให้ทุกคนก็มีความสุขเหมือนเราเรามีทำให้คนอื่นมีเราอิ่มทำให้คนอื่นอิ่มมันทุกคนก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหมความสงบร่มเย็นย่อมเกิดขึ้นในชุมชนของเราหรือในประเทศชาติของเรา ทุกวันนี้นะก็คิดอยู่เสมอว่าทำไงจะให้คนไทยเรารักกันเนี่ย นะ รู้รักรู้สามัคคีปองดองกันอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเข้าใจนะ ช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ให้คิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน นะเราก็ต้นตระกูลบรรพบุรุษเราก็สืบเชื้อสายมาเหมือนเสมือนพ่อแม่เดียวกันนะ รักกันหันหน้าเข้าหากันมีอะไรก็พูดคุยกันเราก็อาจจะเริ่มในชุมชนเล็กๆก่อนก็ได้ถ้าแต่ละจังหวัดทำนะได้นะคิดว่าจะช่วยได้เยอะนะ ชีวิตเราที่เหลืออยู่เนี่ยมันน้อยแล้วนะคะเปรียบเสมือนแสงเทียนที่มันใกล้จะหมดมันริบหรี่เต็มทีแล้วมาถามตัวเองว่าเราจะทำอย่างไรทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากที่สุดจะพยายามรักษาพลังกายพลังใจนะเราก็ว่าตายแล้วเราไม่รู้จะลำบากหรือสบายเพราะฉะนั้นเราอยู่มีชีวิตอยู่เนี่ยเราทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด มันก็น่าจะดีอะเนาะ